สวัสดีชาววาต้าทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Mimoher นะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการหาของสำหรับสายฟรีนะครับ ก็ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะว่าเราจะดวงดีไหมหรือ การเปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ กล่องจะมีกล่อง ทอง กล่อง เนี่ยสามกล่องนี้นะครับ Silver Gold แล้วก็บรอนซ์นะครับ กล่องนี้ก็ได้มาจาก การทำ quest ประจำวันอะทุกคน ทำ quest พวกนี้ เนี่ย สังหาร สร้างความเสียหายหกหมื่นอะ สังหารสามสิบ เล่นโหมดชักธงแล้วก็โกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมี quest แบบว่า ได้ทั้งสามดอกเลยนะทุกคนเข้าร่วมต่อสู้ ห้าสิบห้าครั้งแบบต้องเล่นเยอะๆ เนี่ยได้กล่องทั้งนั้นเลย แค่เราขยันเล่นนะทุกคน ก็สำหรับสายฟรีเปิดกล่อง ลุ้นอย่างเดียวเลย ให้ได้กล่องดีอ่ะเออ ดูรางวัลกล่องบอลดิ แบบ อยู่กับดวงอ่ะอยู่กับดวงทางนั้นเลยทุกคนแล้วก็ สมมุติว่าเราได้ของดีแล้วก็ มันไม่ตรงสายใช่ไหมเราเอาไป ประมูลอ่ะ อย่างเช่นผมตอนนี้แบบ มีอะไรขายได้ผมก็ขายนะ อันนี้ผมเปิดกล่องทองแล้วทุกคนได้ โชคดีมากได้ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินจริงก็ สามร้อยอัพแล้วผมว่ากระบอกนี้ แบบไม่ต้องเติมเลยแล้วก็เราก็ขายแล้วก็เอาไปซื้อ บาซูก้าที่ผมมีตอนนี้ก็ระดับกลางนะไม่ถึงกับโหด ก็ ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนด้วยนะครับว่ามันจะ ดวงดีไหม ถ้าผมขายได้กระบอกนี้ใช่ไหมผมจะ เอามาซื้อ บาซูก้านะ เนี่ย ไม่ต้องเติมเลยอะแบบ <laughs> หวังพึ่งดวงล้วนๆเลย คือถ้าดวงไม่ดีก็ อาจจะ ของอาจจะช้านะ ของแต่ละสายก็สายแทงก็บาซูก้านี่บอกเป็นตัวแบบ top top เหมือนกันนะ ไม่ใช่ขอบม่วงอะเป็นขอบฟ้าแบบว่า top top เลยเหมือนกัน แล้วก็โล่ก็โล่นี้ผมว่าใช้ได้อยู่แล้วโล่ที่ผมใส่ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ สำหรับสายแอดก็ step เดิมเลยก็ ขายเก็บเงิน voucher อะไรเนี่ยไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอามาซื้อกระบอก กระบอกนี้ก็พอเล่นเล่นได้แล้วนะผมว่าเอาไปตีบวกบวกห้าบวกหกอะไรขึ้นไปแบบ ยิงสองสามนัดตายแล้วล่ะ ก็ จะมีสายหมอใช่ไหมสายหมอก็ กระบอกเนี้ย ถ้ามีกระบอกนี้สองบอกแล้วก็ธนู ธนูอีก เนี่ยธนูเนี่ยสิบสี่อ่ะ ธนูนี้ก็ได้สามสี่อ่ะ ดูค่านะครับ ความแรงสี่ร้อยสามสิบอันนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดก็ เราก็เอาของไปขายอ่ะ ดูราคา ไม่เหมือนกัน มีอะไรก็ขายอันนั้นอ่ะแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเราอย่าหิวของนะ คือ ถ้าอันนี้ไปบวกสิบบวกสิบแล้วก็อันนี้ก็บวกสิบอีกคือตามอันดับก็ เหมือนของคนอื่นแหละเห็นไหม เออ สำหรับสายฟรีนะครับการหาของแบบง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องเติมเลย ถ้าจะเติมก็เอา วี ไอ พี ไปก็ได้นะไม่ต้องเอาของ ผมว่า อันนี้จะมาบอก เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะสั้นๆ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย